สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว DIY ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับช่อง TS DIY นะครับ มาดูว่าสูตรเวอร์ชันสองเนี่ยเป็นยังไงนะครับ หน้าตาขนาดความลึกความสูงไม่ต่างกันนะครับ ต่างกันที่หน้ากว้างนะครับ จากเดิม สี่สิบแปด ตรงนี้เป็น หกสิบ เซนนะครับ ใครที่มีพื้นที่เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เอาสูตรนี้ไปใช้ได้ หรือใครที่ซื้อที่เป็นดอกกลางสองแหลมสองมาก็เอาตู้นี้ไปใช้ได้นะครับ ขนาดนะครับ อย่างนี้ผมบอกว่าความสูงเนี่ยกับความลึกไปข้างหลังเนี่ยมันเท่ากันนะครับ กับไอ้ตัวที่คลิปที่แล้วนะครับ เท่ากันเลยนะครับ แต่ด้านหน้าจะกว้างขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เพิ่มเสียงแหลมขึ้นมาอีกดอกหนึ่งนะครับ พอร์ตต่างๆเนี่ยเท่ากันนะครับ พอร์ตตรงนี้เท่ากันนะครับ มุมองศาต่างๆเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็กว้าง หกสิบ ใช่ไหมครับ แต่แผ่นด้านในมันก็จะลบออกไปสี่นะครับ ก็จะเหลือ ห้าสิบสี่ นะครับ แผ่นด้านในตัด ห้าสิบสี่ สูง สิบแปด นะครับ แล้วก็มาเจาะตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็เอามาวางเป็นพอร์ต พอร์ต เอาดอกมาวางแล้วก็เจาะเลยนะครับ ผมจะพาไปดูด้านในเลยนะครับ เพราะว่ามัน มันก็ไม่ ไม่ต่างกันนะครับ โครงสร้างด้านในเนี่ยมันเหมือนกันแต่ขนาดมัน มันใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองนะครับ เสียงตัวนี้ก็จะได้เสียงที่ ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะตู้มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ มาดูขนาดตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเอาไปทำง่ายขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะครับ กว้าง เก้า เซนนะครับ สูง สิบแปด เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ผมจะวัดให้ดูแค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สิบเอ็ด เซนนะครับ ผมจะวัดให้ดูแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าทุกอย่างต่างๆมันก็เหมือนกันหมดนะครับ สองฝั่งเนี่ยก็ตัดอย่างละสองแผ่นเท่ากันนะครับ หน้าตารอบๆมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับที่เป็นเวอร์ชันสอง ก็คือเป็นดอก สองคูณสอง นั่นเองนะครับ หกจุดห้า นิ้ว แหลมจาน สี่ นิ้วนะครับ ก็จัดให้เพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันว่าอยากได้สูตร หกจุดห้า นิ้วบ้างครับ ใครที่ชอบกลางแจ้งก็ไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปที่เป็นตู้อื่นๆที่เพื่อนขอมาให้นะครับ ตอนนี้ก็ตามคิวก็แล้วกันนะครับ โดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ใครที่อยากได้สูตรที่เป็นตัวเลข เต็มตัวเลยก็ ไป เอาใน ในเพจของ TS DIY ได้นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปใน Facebook ก็พิมพ์เข้าไป TS DIY ก็จะเจอเลยนะครับ โลโก้ก็จะเหมือนกันกับช่อง YouTube เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด กด ติดตามนะครับ แล้วก็ สั่นกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง TS DIY ที่ได้ทำคลิปใหม่ๆลงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ